ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่นะคะ วันนี้เนี่ย <laughs> ตกใจมาก มาแบบมหาศาลมากๆเลย <laughs> คืออะไร คืออันนี้ค่ะ ก็ต้องบอกว่าสั่งไว้สักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งได้มาเลยนะ วันนี้ออกจากกระจัดกระจายนิดนึง คือไม่อยากจะจับมากนะ เพราะว่าต้องบอกว่าทั้งขี้ฝุ่นทั้งเชื้อโรคทั้งอะไรไม่รู้สารพัดเต็มไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องระวังนิดนึงนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ฆ่าเชื้อเลยอะ แต่แบบ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้างก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ นี่มี หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ มีทั้งหมด สี่ ชุดนะ เดี๋ยวเราเริ่มจากกล่องใหญ่ก่อนละกัน มันอยู่กล่องบนสุด อู้ อ๋อ อันนี้ชุดเก่าแล้วนะคะ เอิ่มเรารอชุดที่เป็น pre-order ยังไม่มาเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอดูชุดนี้กันก่อนละกัน ไม่อยากจะฉีกกล่องเนาะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่า อุ๊ย อันนี้ไม่ใช่ อะ อันนี้รับมาเรียบร้อยแล้ว หมายถึงว่า unbox ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจ เดี๋ยวยังไงจะเอาไปปล่อยไว้ให้นะคะ ก็ถ้าสนใจนะ อ่ะ ไปละหนึ่ง เศร้าใจ เออ ได้ซ้ำมาอีกแล้วนะคะ ถัดมาค่ะ แกะไม่ออกอ่ะ บอกแล้วว่าพยายามจะไม่ฉีกแบบให้มันฟุ้งเนาะ แต่ว่าไม่ได้อะค่ะ ชุดนี้คงต้องฉีกเขาออกมาเนาะ อืม ถ้าเพื่อนๆกังวลในเรื่องของการสั่งแล้วจะต้องเสียค่า เขาเรียกอะไรนะ ภาษีใช่ไหม เอ่อ เราไม่แน่ใจ อันนี้เขาน่าจะตีเป็นหนังสือนะคะ คือในส่วนของเว็บนี้ นี่ ขี้ฝุ่น <laughs> ไม่ เขาเรียกอะไรนะ ฝุ่นของกระดาษเนี่ยค่ะ มันจะฟุ้งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราดูอันนี้กันเนาะ อือหือ มา แท้แนม จะบอกว่าขี้ฝุ่นเยอะมากค่ะ ชะดำ เพื่อนๆบอกว่าทำไมไม่ให้ดู <laughs> นี่ให้ดูที่ขั้นหนังสือ มีที่ขั้นหนังสือมาให้หนึ่งอันนะคะ อย่าหาว่ากรีดกรายเลยนะ แต่คือฝุ่นมันฟุ้ง มันขี้ฝุ่นมันเยอะจริงๆค่ะ ฝุ่นจากกล่องเนี่ยค่ะ แล้วก็ถ้าขยับมากเดี๋ยวมันจะร่วงเต็มโต๊ะเราเลยนะคะ อ่า มา ต่อจากนั้นให้ดูนี่ค่ะ อันนี้ The Phoenix Card นะคะ เป็นชุดที่เก่าแล้ว แต่มีความแบบ เราไม่แน่ใจชุดนี้แรหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือขี้ฝุ่นเยอะมากๆ <laughs> แสดงว่าน่าจะไม่มีคนแบบ สั่ง ตายละ ไปบอกเขาแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย นี่นี่นี่แต่ภาพแอบสวยนะเนี่ย ดูสิ ตรงนี้นี่นี่เห็นไหม นี่ค่ะ แล้วก็มีความแบบเป็นโบราณดีมากนะคะ Phoenix Card and Books นะคะ and Book comprise the first method of divination especially created for delving into your past life เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ past life นะคะ เดี๋ยวยังไงเรามา unbox ชุดนี้กันเนาะ สำหรับใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับ past life นะคะ ถัดมา อันนี้จะบางๆมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวค่อยดู อันนี้หนาขึ้นมานิดนึง เปิดไม่ได้อีกแล้ว อ่ะ ต้องมาแนวนี้นะคะ เขาจะมีตัวดึงให้แบบนี้นะคะ ใครอยากสั่งจากที่นี่นะคะ ก็สามารถไปดูที่เรา เอ่อ เรียกว่า เขาเรียกอะไรนะ ทำคลิปไว้ให้นะคะ สำหรับการวิธีการสั่งซื้อจากเว็บไซต์เว็บนี้นะคะ เดี๋ยวยังไงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะคะ เพื่อนๆจะได้สามารถสั่งซื้อกันได้นะคะ เป็นอะไรที่ชอบมาก สั่งแล้วก็ลืมๆไปเลยแล้วกันนะ ไม่ต้องแบบคิดมาก ไม่ต้องรอแบบกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> สั่งแล้วลืมเลย เพราะว่าก็จะเดินทางนานนิดนึง แต่ว่าช่วงหลังมาเนี่ย รู้สึกว่าเร็วขึ้นนะคะ เร็วขึ้น อืม ว้าว อ่า มาแล้วชุดนี้ Goddess Love Oracle นะคะ ชุดนี้เนี่ย รู้สึกเหมือนจะสั่งมาสองที่หรือเปล่าไม่แน่ใจ เดี๋ยวยังไงเรามา unbox ชุดนี้กันนะคะ มีความสวยงามไม่แพ้กันเลยนะ Wendy Andrew ค่ะ ถัดมาเนอะชุดนี้ อยากรู้เหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่าเนี่ยอันนี้น่าจะสั่งอะไรผิดมาแน่ๆเลย <laughs> เพราะมาแบบบางอย่างนี้น่าจะไม่ใช่ไพ่แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราดูกัน อืม ไม่ใช่อะไรหาที่วางกล่องก่อนเนาะ เศษกล่อง โอ้โห เขาคืออะไรชุดนี้ หืม แกะไพ่ยังไงวะ นี่เนาะ ใช่ไหม ใช่ ๆ ๆ นี่ค่ะ เขามีตรงนี้เนาะ ตรงนี้ ตรงนี้ สามารถดึงอย่างนี้ อุ๊ย ตายแล้ว <chuckles> อ่ะ งั้นลองด้านนี้ก็ได้ เอาเมื่อกี้ก็ถูกแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่ แอบจะฟุ้งๆนิดนึงนะคะ คืออะไร หนังสือจริงๆด้วย โอ๊ย ไม่ได้อยากได้หนังสือ อยากได้ไพ่ <chuckles> Past Life Tarot ค่ะ <chuckles> ใครรู้ว่าที่ไหนขายชี้เป้าให้นิดนึงก็ได้นะคะ อยากได้อะ คือรอนานมาก รอชุดนี้นานมาก เข้าใจว่ามันเป็น cards แต่มันเป็นหนังสือค่ะ เดี๋ยวไปทำเองได้ไหม <chuckles> โฮ้ย เสียใจอ่ะ อ่ะ แถมมาให้ โอเค ก็ทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็นส่วนของล็อตนี้นะ ล็อตนี้ เดี๋ยวยังไงคงทยอยตามเข้ามาอีกค่ะ เพราะว่าล็อตนี้สั่งไปสัก น่าจะสักสองอาทิตย์ละนะคะ ก็มาถึงแล้ว ต้องบอกว่าตัวนี้ไวมากๆเลยค่ะ เพิ่งสั่งแล้วก็ได้มาเลยนะ เดี๋ยวยังไงเรามาดูชุดนี้กันนิด นิดนึง อ่า Past Life โอ้โห แอบเป็นปริ้นอย่างนี้ด้วยนะเนี่ย <sighs> อืม อยากได้ไพ่ อยากได้ไพ่ เนี่ยค่ะ ก็จะบอกความหมายไว้หมดเลยนะคะ ทีนี้ขอแอบดูภาพเขานิดนึงก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะ ภาพจะเป็นประมาณนี้เนาะ Past Life ใช่ไหม ไม่ ไม่ใช่ไพ่ของเขา จะบอกสเปรดไพ่นะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นคู่มือเขาแหละ ทีนี้เราก็อยู่ในภารกิจของการตามหาไพ่ชุดนี้ แต่เอาจริงๆแล้วความรู้สึกเรา เราคิดว่าไพ่ชุดนี้น่าจะกลายเป็นแรไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่น่าจะมีขายโดยทั่วๆไปหรือเปล่า เฮ้อ เสียใจ แอบรู้สึกว่าภาพจะเป็นแนวๆนี้นะเนี่ย อืม อืม นี่ไง ไม่เห็นไพ่ ไม่เห็นหน้าภาพเขานะคะเนี่ย ทำยังไงถึงจะได้เห็นเนี่ย ไม่มี The Magician หนู นี่แค่เขียนอธิบาย อธิอ๋ออธิบายนี่ประมาณสักสองหน้านะคะ อู้ The Magician นะ in in a reading can indicate ว่าเป็น dishonesty ไม่ซื่อสัตย์อืมแปลว่าไม่ซื่อสัตย์ได้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้ because of its connection with illusion, but it could also represent a person who is about to take command of uh, of a loose situation in uh, and get it in control. ไพ่ Magician ก็เป็นไพ่ที่แบบเหมือนกับเอ่อมีอะไรมากมายที่จะต้องทำด้วยความแบบมั่นใจอะไรอย่างงี้ ก็แบบเหมือนกับ เวลาที่แบบ เชื่อมั่น มั่นใจ เป็นคนที่มั่นใจมาก ๆ อะไรอย่างงี้อะเหรอ อืม แล้วเกี่ยวกับความ dishonesty ยังไงเหรอ เหมือนกับมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำ ก็เลยมี relation ที่มันไม่ได้แบบต้องจริงจังอะไรมากมาย เพราะว่ามันจะเสียเวลา อะไรอย่างงี้เปล่า <chuckles> Although our magician, like many people, may be somewhere insecure โอ้บางทีก็รู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ secure นะ ไม่มั่นคงแบบไม่ปลอดภัย ไม่รู้สึกมั่น ไม่รู้สึกมั่นคง รู้สึกไม่มั่นคง He is too intelligent not to be aware of his ability คือบางทีก็อาจจะแบบดูเป็นคนฉลาดมากจนเกินไป ไม่ได้ระมัดระวังในเรื่องของความสามารถของตัวเขาเองอะไรอย่างนี้ In every situation where it counts, his deep down confidence will override in uh, his insecurity insecurity อืม โอ้ โอเค ก็เรียกว่าเป็นคู่มือที่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับไพ่แต่ละใบนะคะ ไว้ได้อย่างค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะ แล้วก็อันนี้อะไรอีกเนี่ย Past Life Tarot อืม มีแต่สรุปคือมีแต่คู่มือนะคะ ตัวไพ่เนี่ยต้องไปตามหาเอา <chuckles> อย่าลืมนะใครเจอชุดนี้บอกนิดนึงก็ได้ อยาก อยากจะเห็นก่อนอะ อันดับแรกอาจจะอยากเห็นหน้าไพ่เขาก่อนยังไม่ <chuckles> อาจจะยังไม่อยากได้ก็ได้นะคะ เพราะว่าพอดู ดู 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 ดูจากสไตล์อาจจะเป็นประมาณอย่างนี้หรือเปล่านะคะ Past Life นี่ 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 อย่างเงี้ยนะคะ แต่เดี๋ยวหาคำตอบว่าทำไมถึงต้องเป็น past life past life present life และ future life อืม อืม spread ของเขาก็ค่อนข้างเยอะนะเนี่ย เขามี layout ให้เยอะมาก ๆ เลย โอเค ก็อันนี้เป็น เป็น เป็นคู่มือที่เกี่ยวกับ Past Life Tarot นะคะ แฮ่ไม่ได้หนัง เออ ไม่ได้คู่มือมาได้หนังสือมานะคะ แล้วก็ส่วนอันนี้ Phoenix Cards นะ ก็เดี๋ยวค่อยมา Unbox กัน ชุดนี้จะเก่าแล้ว ของคุณโทนี่ เอ่อ คุณซูซาน เชพพอร์ต แล้วก็ภาพวาดโดยคุณโทนี่ เทเลอร์นะคะ <laughs> เดี๋ยวก่อนจับก่อน มี มี มีตัวไพ่อยู่นะคะ ข้างบนนี้คือคู่มือ แล้วก็ <laughs> ด้านล่างจะเป็นตัวไพ่ <laughs> ผวาเลย <laughs> ผวาเลย เดี๋ยวไม่ใช่ไพ่เนาะ เป็นหนังสือ แล้วก็อันนี้ Goddess Love ไพ่ชุดนี้เล็งแล้วจากหน้า จากตัวอย่างไพ่ว่าน่าสนใจ <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน ส่วนอันนี้ก็ Unbox ไปเรียบร้อยแล้ว ไพ่พลังงานดีของคุณ Colette Baron Reid นะคะ ซึ่งเขียนร่วมกันกับคุณ Alberto Vilo Villondo นะคะ โอเค ก็เดี๋ยวยังไงมา Unbox กันละกันนะคะ ในคลิปถัดๆไป สำหรับคลิปนี้เอามาแนะนำกับ Book Depository ก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะสั่งซื้อจาก Book Depository เนี่ย ก็สามารถไปตามดูได้เนาะ มีวิธีการสั่งซื้อให้สำหรับคนที่อาจจะแบบ อุ๊ย กังวล เฮ้ย มันจะได้ไหม มันจะ เอิ่ม สั่งแล้วแบบไม่มั่นใจทำยังไงดี อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถ เอ่อ เขียนเข้ามาถามกันได้เนาะ โอเคค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากจะดูในส่วนของวิธีการสั่งซื้อไพ่ก็สามารถตามจากลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงแปะลิงก์ไว้ให้นะจ๊ะ โอเค ก็คลิปนี้คงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆด้วยเนาะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ